สวัสดีค่ะ พี่น้องคะ สวัสดีพี่น้องที่เคารพฮักแพงสู่สู่คนค่ะ คลิปนี้สาวน้ำยืนยังอยู่ที่บ้านอีหล่าอุ๋งอิ๋ง เมื่อคืนนี้ค่ำแน่มืดแล้วก็เลยบ่ได้เบิ่งในส่วนของบ้านใหม่อีหล่าเนาะ มุงหลังคาล่ะค่ะพี่น้องค่ะตอนนี้ทำการมุงหลังคาอยู่มื้อนี้ฟ้าฝนเป็นใจขนาดบรรยากาศดีพี่น้องค่ะ ออกไปทางฮ้อนโดยซ้ำนะคะฟ้าฝนเป็นใจ ถ้าฝนตกนี่สิมุงหลังคาบ่ได้เนาะแต่นี่ฟ้าฝนเป็นใจเอื้อต่อการมุงหลังคาแดดคือจั่งบ่ฮ้อน คือแดดคือจั่งบ่แรงแต่ว่าฮ้อนพี่น้องเป็นอ้าวๆคือฝนสิตกนี่นะคะ แต่แดดบ่แรงเดะเป็นออกอ้าวๆคือฝนสิตกนี่เป็นรูปเป็นร่างแล้วค่ะพี่น้องค่ะป๊าดหลังงามหลังใหญ่หลายพี่น้องค่ะ เป็นตาเย็นดีค่ะเห็นมุงหลังคาขึ้นมาแบบนี้ โดดเด่นอยู่กลางทุ่งนานะคะพี่น้อง เป็นบ้านหลังใหญ่หลังงาม โดดเด่นอยู่กลางทุ่งนาแวดล้อมไปด้วยทุ่งนาตอนนี้ข้าวกำลังเขียวกำลังงามเลยทีเดียวนะคะจะพาพี่น้องมาเบิ่งคร่าวๆเนาะพี่น้องเนาะว่าตอนนี้บ้านอีหลากำลังมุงหลังคาแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยจะแม่นออนซอนหลายก็คือว่านั่นล่ะเนาะพี่น้องเนาะอีหลาเฮาก็ทำงานไปนำเก็บเงินไปนำสร้างบ้านไปพร้อมโอ้ยดีใจกับแม่หน่อยกับพ่อเอกคักพี่น้องค่ะหลังใหญ่หลังงามแฮง <laughs> สร้างก็อารมณ์ดีขนาดสร้างก็พากันฮ้องเพลง <laughs> เนื่องจากว่าสร้างบ้านให้นักร้องอะนะพี่น้องค่ะเพราะฉะนั้นพู้นสร้างก็อารมณ์ดีฮ้องเพลงฮ้องหมอลำเสยอยู่เทิงสูงๆพู้นสุดยอดมากสุดยอดมากศรีสะเกษสร้างบ้านเพิ่นกำลังเตรียมตัวค่ะพี่น้อง ในส่วนของพ่อเอกแม่หน่อยกำลังขนของกำลังเตรียมตัวที่จะไปงานทางอำเภอปทุมรัตต์จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะมื้อแลงนี้พี่น้องไปม่วนซื่นกันเด้อค่ะกับอีหล่าอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้ำยืนกันนี่ล่ะมาเล่นบ้านอีหล่าจักคราว กะสิตามไปพร้อมๆกัน ขับรถตามกันไปนี่ละพี่น้องคะ ก็จะไปถ่ายคลิปมาฝากมาต้อนพี่น้องนะคะ บ่ได้ไปหลายงาน คิดฮอดคิดถึงกัน กะมาหาแหน่เป็นพิเศษเด้อพี่น้องเด้อ มาหาแหน่มาเล่นนำเป็นพิเศษนะคะ เพราะว่าด้วยความคิดฮอดคิดถึง แล้วก็มาถ่ายคลิปฝากต้อนพี่น้องนำ ถือว่าเป็นการอัปเดตทั่วๆไปเนาะพี่น้องเนาะ โดยเฉพาะการสร้างบ้านตอนนี้ สู่ขั้นตอนการมุงหลังคาแล้วนะคะ กำลังมุงหลังคาอยู่ ทีมงานช่างขะมักเขม้น บรรยากาศ แดดนั่นแนมเบิ่งคือจั่งบ่แฮงดอกพี่น้อง แต่ว่าฮ้อน ฮ้อนแอนเอาว่าซั่นนะ <laughs> ฮ้อนแอนเอา <laughs> ฮ้อนเอา คือฝนสิตกนี่ล่ะค่ะ คือฝนสิตก คือเห็ดสิออก คือเพิ่นว่าเนาะ คือฝนสิตก คือเห็ดสิออก เบิ่งมุมใดก็งามพี่น้องค่ะ ขนาดบ่ทันแล้วเด้นี่ เอ้ย สุดยอด สุดยอด พาเบิ่งบรรยากาศทั่วๆไปนำน้อยหนึ่ง รอบบ้านอีหล่า ผู้ใดเนาะจะมาขายกาแฟนี่พี่น้องเอ้ย แหม ป้านางบ่จะขายกาแฟ ผู้ใดจะขายกาแฟ <laughs> ซุ้มกาแฟได้นี่พี่น้องคะ จักแม่นบ่ดอก สาวน้ำยืนก็เว้าไปซั่นละ รอบๆทั่วไป อุ้ย เนี่ย ทุ่งนากำลังเขียวงาม คลองน้ำใส แต่ว่าด็อกเตอร์สมพงษ์อยู่ไสนี่บ่ฮู้เด้อค่ะพี่น้อง ก็สิอยู่หม่องเก่าหม่องเพิ่นเคยอยู่พุ้นล่ะเนาะ พุ้น ทางไอ้กอข่าพุ้น ถ้าหม่องเพิ่นอยู่นะคะ อุ้ย บรรยากาศดีหลายพี่น้องนี่ บรรยากาศดี คลองน้ำ มีกุ้งหอยปูปลากบ ครบซุอย่างว่าซั่นในนี่นะคะ ปลาซิวตัวบักใหญ่ ปลาซิวอ่าวตัวบักใหญ่ ข้าวกำลังงาม สุดยอด สุดยอดพี่น้องค่ะ บรรยากาศทั่วๆไป ปลา ปลาบ่อน ปลาบ่อนพี่น้อง ให้พี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศทั่วๆไปนะคะ บ้านอีหล่าอุ๋งอิ๋ง อ๋อ หม่องในซุ้มเลยนี่ ในซุ้ม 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 สาวน้ำยืนมุดเข้ามาในซุ้ม ซุ้มเหมือนประหนึ่งว่าจะขายกาแฟ พอดีเลย แม่นอีหลีบ่จักพี่น้องเอ้ย จะเปิดขายกาแฟได้นี่ แม่นบ่เหรอ <laughs> พอดีตามแม่หน่อย พอดีเพิ่นเก็บของอยู่พู้นค่ะ อยู่ในบ้าน สาวน้ำยืนย่างเลาะอยู่ข้างนอกนี่ล่ะนะคะ จะตามไปงาน ตามไปติดๆ คือว่าเนาะ โดดเด่นสง่า กลางทุ่งนา บ้านอีหล่าอุ๋งอิ๋ง งามหลาย สะออนหลายพี่น้องคะ ช่างหลายคนขนาดเลยค่ะพี่น้องค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 10 กว่าคนพุ้นล่ะค่ะ ผู้คนอยู่ข้างล่างก็มี มุงหลังคาแล้ว อีกบ่โดนเนาะพี่น้องเนาะ ก็จะไปขั้นตอนอื่นๆ เอาละพี่น้อง คลิปนี้ก็บรรยากาศทั่วๆ ไป รอบบ้านอีหล่าอุ๋งอิ๋ง อัปเดตบ้านอีหล่าอุ๋งอิ๋ง ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนมุงหลังคา สวยงาม สวยงาม พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณพี่น้องได้หลายค่ะ ติดตามคลิปวิดีโอกับดีเจสาวน้ำยืน อีสานออนซอน ทางช่อง YouTube แล้วก็ทาง Facebook Fanpage นะคะ ดีเจสาวน้ำยืน อีสานออนซอน ขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนค่ะ อยู่ดีมีแฮง ฮักแพงแบ่งปันนะคะ สวัสดีค่ะ